ในช่วงปลายเดือนตุลาคมของทุกปีภาคใต้ก็จะเข้าสู่หน้ามรสุมนะคะซึ่งทําให้หลายพื้นที่นั้นมีฝนตกหนักและเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิยบัติหลายอย่างก็ทําให้ตัวแทนชาวบ้านจากหลายพื้นที่ในภาคใต้มาหารือร่วมกันเพื่อจะเตรียมรับมือกับภัยพิยบัติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองเยาวชนคนยุวทัศนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้พวกเราเดินทางไปยังเกาะกิทักจังหวัดชุมพรเพื่อร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การรับมือเหตุภัยพิบัติกับผู้ใหญ่ในภาคใต้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในบ้านเราร่วมกันนแทนกิติภพสุทธิสว่างตัวแทนกลุ่มคนอนุรักษ์จะนะจังหวัดสงขลาเล่าในวงว่าเมื่อปลายปีที่แล้วอำเภอจะนะก็เจอกับสภาพน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบหลายๆปีกระทั่งการสื่อสารในพื้นที่ยังถูกตัดขาด หลังน้ำลดชาวบ้านจึงค้นหาสาเหตุของน้ำท่วมเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ปัญหาพอน้ำท่วมจน่าปั๊บเนี่ยมันก็ใช้หลักเดิมๆคือว่าต้องสร้างเขื่อนและก็ขุดคลองขยายคลองนะช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าชนประธานก็ทำงานได้ผลเราก็อาศัยเงื่อนไขพวกนี้ชนชาวบ้านที่เจอปัญหาน้ำท่วมทั้งเมืองมาคุยกัน ทุกคนก็อยากจะจ้างเขื่อนแล้วก็ปกลดกรองนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวตั้งสติก่อนได้ไหมถ้ามันปิดซ้ำอ่ะมันจะแย่นะก็เลยตั้งเป็นชุดสํารวจข้อมูลพื้นฐานสํารวจอยู่หลายครั้งแล้วก็ปรากฏว่าประเด็นสําคัญคือเราเจอถนุซีเลนนนะนะเป็นเขื่อนเ่อนจ้าดีเลย อีกตัวหนึ่งก็คือโรงไฟฟ้าโรงแย่ซึ่งเส้นทางน้ำเปลี่ยนหมดเลยอาจารย์จอมกำพลจิตนันจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นหนึ่งในทีมช่วยเหลือในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อเดือนเมษายนเราให้ฟังว่าบทเรียนจากภัยพิบัติครั้งที่แล้วการสื่อสารเป็นสิ่งจาเป็นมากเพราะเป็นสิ่งสําคัญในการสร้างการเรียนรู้และเตรียมการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น คนทางภาคใต้ท,ตที่ที่จะเจอเนี่ยเขาควรจะเรียนรู้อะไรบ้างเมื่อแม้สื่อว่ามสื่ออาจจะทําได้อย่างน้อยที่สุดตัวหนึ่งที่น่าจะทําได้ก็คือก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ถ้าเราลงไปติดตามสิ่งที่มันเคยเรากังวลเรื่องของพื้นที่เสี่ยงต่างๆแล้วหลายอย่างที่มันยังไม่ยังไม่ถึง ดำเนินการตัวอย่างวันนี้เนี่ยมันมาสร้างจะสร้างการเรียนรู้เพื่อการเรียนรับมืออย่างไรหรือว่าวันนี้พวกเราได้รับรู้และเห็นบทเรียนและการเตรียมการของผู้ใหญ่แต่ละพื้นที่เราคิดว่าการเตรียมรับมือต่อภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นต้องเริ่มที่ชุมชนของเราก่อนจึงจะสามารถจัดการได้ทันท่วงทีเพราะเราคิดว่าคงไม่มีใครรู้เรื่องบ้านของเรา มากกว่าพวกเราเองและข่าวพลเมืองเยาวชนยุวทัศจังหวัดนครศรีธรรมราชรายงาน